เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่าการขึ้นมะขามหวานเนี่ยกว่าเราจะได้แต่ละฝักเนี่ย มันต้องมีวิธี ยื้อเก็บยังไงมั่ง เพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่รู้ว่าเขาขึ้นมะขามหวานกันยังไงถึงฝักสวยฝักงาม มันมีวิธีครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เนี่ยครับมะขามหวาน ที่เราขึ้นเก็บแล้วไม่ ได้ฝักสวยฝักงามแต่ละฝักเนี่ย มันก็มีวิธีการขึ้นการเก็บโดยใช้อุปกรณ์คือ ใช้ย่ามครับ ย่ามขึ้นเด็ดทีละฝัก เด็ดเนี่ย มันจะมันจะเด็ดยังไงฉีกยังไง อย่างต้นสูงสูงอย่างเงี้ย เราก็มีวิธีการเก็บของเราครับตามกิ่งตามแขนง แล้วการเก็บของเราเนี่ย ก็คือต้องต้องใส่ถุงมือ ใส่ถุงมือนะครับข้างหรือสองข้างก็ได้ การการเด็ดขวนมะขามเนี่ยเราจะถกขึ้น สวนก็กิ่งมันถกไม่ใช่ไม่ได้ใช้กรรไกรตัดนะครับ
Hmm?
เราจะถกแล้วเราจะดูสีของมะขามด้วย ว่ามันขึ้นนวลหรือยังถ้าขึ้นนวลแสดงว่า เริ่มสุกถ้าดังก๊ก
Hmm?
ขูดดูตรงนี้ยังเขียวอยู่แสดงว่ายังไม่สุก เนี่ย เราก็จะเขย่า กิ่งดู ขนาดนี้คือห่ามแล้วครับห่ามเริ่มเริ่มห่าม เนี่ยมันมีวิธีอย่างเงี้ย เราจะเขย่าดู อย่างเงี้ยถือว่าสุกแล้ว
Ready? Go!
ตามกิ่งของเรา ถ้ามันสูงมากเรามีอุปกรณ์ช่วยครับ อุปกรณ์ช่วยของเราคือ บันไดไม้ไผ่
Ready?
สูงประมาณห้าเมตรหกเมตร
Go!
เวลาการ พาด บันไดไม้ไผ่เราต้องหากิ่งที่สมดุลนะครับ พาดให้มันได้แล้วตั้ง ตั้งบันไดเนี่ย ไม่ให้เอียงเกินไปไม่ให้ชันเกินไปเดี๋ยวมันจะหงายหลัง ถ้าเอียงเกินไปมัน มันจะบันไดมันจะอ่อนต้องตั้งให้มันสมส่วนกันถ้าสูงมากแล้วก็ตั้งแนวดิ่ง ให้มันตรงขึ้นไปอีก แล้วการเก็บมะขามของผม มือหนึ่ง เราจะต้องอยู่กับ บันไดนะครับอย่างเงี้ย เกาะหรือไม่ก็คล้องขา คล้องขาคือ เหยียบค่อม เหยียบค่อมอย่างนี้อย่างเงี้ย เหยียบค่อมแล้วมือหนึ่งจับแล้วมือหนึ่งเราก็จะจะถก ถกอย่างนี้ สวนขึ้นสะบัด อย่างเงี้ยถือว่า ถือว่าสุกครับขึ้นนวลนี่ อันนี้คือสุก ถ้าห่ำเราก็จะดูอีกทีหนึ่งว่ามันสียังไม่นวลมากอันนี้คือนวล เนี่ยกรณีนี้คือห่าม ตรงเนี้ยสุก ปลายสุก โคนห่าม ห่ามคือยังไง มันก็จะเป็นหนังหมู ไม่ถึงกับ เอียงหน่อย แล้วการขึ้นบันไดของเราเราก็จะก้าวทีละก้าวแล้วก็ จับขึ้นไปด้วย โน้มกิ่งให้ดี แล้วก็ถ้ามีกิ่งมะขามที่เราพอจะช่วยพยุงตัวเราได้แล้วก็
Ready? Go!
เราขึ้นเก็บ สูงขนาดไหน เนี่ย มะขามหวาน บางคนอาจจะสงสัยว่ามะขามหวานเขาเก็บยังไงฝักสวยจังกว่าจะได้กิน มันมีวิธีการเก็บ ถ้าเพื่อนๆถูกใจ ก็อย่าลืมกดติดตามผมนะครับ เพราะว่า คลิปต่อไปอาจจะมี การเก็บที่หวาดเสียวคือไป ไปยันยอด ต้นที่สูงอย่างนู้นน่ะ สูงระดับนั้นล่ะเราก็ใช้บันไดถ้าบันไดไม่ถึง เราก็ต้องมีวิธี คือเกาะเอา สวัสดีครับ เนี่ยครับ กว่าจะมาเป็นมะขาม สวยๆ ที่เราได้กินตามท้องตลาด มันมีวิธีเยอะแยะ ต้องนั่งตัด เอามาแล้วก็นั่งตัด ตัดแขนงคัด คัดฝักเสียฝักเน่าออก ตัดขวน ให้มันได้สวยๆอย่างนี้ ต้อง ต้องคัดฝักดิบออก ตัดขวน ตัดขวนอย่างเงี้ย ตัดออกฝักดิบที่ไม่สุกมาก แล้วก็ฝักเสียออก ถึงจะได้มะขาม สวยๆอย่างนี้ให้เราไว้กินกันตามแผงหรือตามห้าง มันมีวิธี กว่าที่เราจะได้กินมันมีเยอะครับ ที่เขาขายกันแพงๆ ตั้งแต่การขึ้นมะขามยัน ยันการเก็บมะขามยันการขาย กว่าจะเป็นมะขามฝักสวยๆให้เราได้กินครับ มันมีวิธี อันนี้มันสีทองนะครับ พันธุ์สีทอง จากต้น ลงสู่ในรัง พร้อมส่งตลาด ถึงมือคนกิน มันก็ยากอยู่ครับ บางทีมันต้องผ่านพ่อค้าคนกลางหลายอย่าง เพราะว่าไม่ได้ขายปลีกโดยตรง เต็มที่ค่าไร่ก็อยู่ประมาณสัก ห้าหกสิบถึงเจ็ดสิบบาทแค่นั้นเองราคา